อ่ะ
หัวเลย
เอาขัวลงไปครับ อืม
กินหอมนะพี่เนาะ โอ้
ขาดเนาะ
โอเคครับว้าว
เห็นไหม
ก้อยปลาซิวแบบเค่งๆครับ โอ้ย ได้อย่างเหรอคู่บ่ามือเนี่ย
ก้อยปลาซิวเลย
ก้อยปลาซิว
แม่น
แต่ว่าไอ้เพิ่นยกมาแต่สะดุ้งใหม่ๆครับ
อืม
ยกมาแต่ไอ้สะดุ้งใหม่ๆบัดที่นี่อัน
เด็ด
มันบ่เต้นแล้วมัน
เฮ้ยเด็ดด้วย
เด็ดไว้เด็ดต้องเอาหัวออกเพราะหัวเนี่ยมันจะแหย่เด้มีความแหย่เด้
อืม กับขี่มัน
มา ตะกล้องมาเบิ่งใกล้ๆขี่ปลาซิวน้องบ่ขี่มันนะ
เออยังว่านี่แหละ เอาบักน้ำดับป่ะบ่ไอ้
แม่นแม่นดับขาว
เอาบักนาวใส่ดับเขา
ถ้าเอามีบักน้ำดับดิเอาบักซี่ทิพย์ไปป่ะพี่
บอสวิตสามารถดับได้คือกันน้อง
โอ้ แล้วคนบ่ไอ้เนี่ยยั่วยั่วบ่พี่ขั้นบ่พี่
อืม
อืม
พริกซอยหอมอู้
เอา
เจอตำแหน่งนี้ให้ให้พริกได้บ่พี่
เปลี่ยนกับมือเลยสมเลยสมปลาน้อยเลย
เออ อืมอืมอืม
แต่ว่าขั้นแห้งบ่ได้มันนั่นมุน
มันจะเละอืม
มุนมาละ บ่สดปานใด
เพิ่นยกตั้งแต่มื้อเช้าเนาะบัดนี้เฮา
แม่น
แมน
มาเอาแรงบัด
แมนมัน
คือเฮาจะล้างบ่ได้
ล้างล้าง
ล้างนี่ขาวจนพูนเล่นบ่
อืม
แต่ว่าแนวขาวๆอันอื่นนี่มักบ่อย
อืม
อืม
โอ้นึกว่า
โอ้ คือจังไข่เองใช่ไหมไข่ขาวใช่ไหมแม่นบ่
บักซี่ทิพขาวๆสิบ่ไอ้ บักซี่ทิพขาวบ่พี่
สาวซ้ำหน่อยตัวน้อง
เออเออ
อ่ะหลังจากเขาคั่น คั่นให้มันเอาบักนาวดับขาวมาแล้วเนาะซิกเนาะ
แม่น
มาใส่บักนาวอีกรอบนึงอีกเด้อ
อืม
เออ
นี่บักนาวเพิ่มความสมบ่ไอ้
เดี๋ยวมัน
เอออันนี้เพิ่มความสมสิบ่ล้างออกกันเนี่ยเพื่อกินเลย
อืม
โอ้บักนาว โอ้แต่ว่าอยากซิกแน่เลยเนาะกูบ่ามื้อเนี่ยเนาะ
เบิดมือบ่เนี่ย
บ่แน่อาจจะบ่พี่ซิกเลย
อืม เป็นหยัง
ปลา
ซิกเลย
ซิกเลยแม่น
อืม
บ่แน่รุ่นนี้
บ่เลยหล่ะอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้ไอเอก ไอเอกบ่มันแปดแล้วบ่ท่านั่นน่ะ อ่ะ พริกผงข้าวคั่วครับ
ต้องเผ็ดๆจังหน่อย
อืม
เมนูเนี่ย
อ่ะ
พอเลย
ข้าวคั่วลงไปครับ อืม
กินหอมนะพี่เนาะ
อืมกินปลาซิวตัวน้อง
หอม
นี่นี่หอมอยู่นี่
เออน่ะกินหอมตามขึ้นมาไอ้
อืม อืม
อู้ทางหอมหลายกว่าปลาซิวดิช่วงพี่
โอ้มันต้องฆ่ากันเด้อ
มันต้อง
ฆ่ากันแม่นบ่
เน้นหลายๆเด้อ เอากลบกัน
เดี๋ยวต้องเอาดาบเอาดาบใส่ให้ได้ป่ะเนี่ย
ดาบคือหยังบัดน่ะ
เอาเห็นฟันกันตัว
โอ้ โอ้
ฆ่าเนาะ
แต่ว่าใส่เหรียญมุกบอกนึงเออโอ้ย
เออ จับบ่ทันก่อยอ่ะ
แต่กล้องพยายามแล้วกันบ่
เออขึ้นมา
อืม
ดาบอีหยังเนาะนั่นดอก
สิฝังมุกไว้แล้วมัน
ลังเทียกันลังลังเทียกันถือปีได้ป่ะเนี่ย
เป็นยังเป่า
อืม
เป่าใส่กัน
กูได้อันมีผู้หนึ่งอยู่เป่าอ่ะ
เคยยังมูคุยบ่บ่
บ่คุยมันลำใหญ่นี่น้องคันปีนั่นที่พอดีปากมันสิตรอด
บ่ อืมแต่ว่าบอลนี่ทำสอง
พี่ดิ
บ่อนซ้ำแก้วนะน้อง
อืม เอา
อุ้ยอีกแล้วมึงด้วยเหรอ
มาเอกซิมมึงก่อนนะ โอ้เอาลองมึงดู
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
เป็นไง ฟิวเดียวกันกับก้อยกุ้งปะ อืม เป็นไงเอก
แซ่บแซ่บ
มาต่อไป เฮ้ครับว้าว
เห็นไหม
ก้อยปลาซิวแบบเค่งๆครับ
อืม
ก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิว
แบบเข่งเข่งมาขอ
แบบเข่งเข่ง
นี่ละ
กันเขามาไหล
ดิบๆเลยนะบาย
ฮะ
ดิบๆเลย
เอ๊ะต้องขอโทษขออภัย
พี่น้องที่บอกกินดิบเนาะ
พี่น้องที่บอน
รับประทาน
กินกินดิบ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้นี่ ขอได้จากน้อยสันบอดว่า
โอ้บอดมักแล้วบอดมาโอ้อีกใส่คนนี้อีก
อืม อืมของแท้เด้
อืม
โอ้ยครับนะพี่ระหว่างก้อยกุ้งกับอันนี้เจ้าให้อันใดอีก
อืม
ให้อันใดพี่
อยู่เดียวกันอยู่
บอสความแซ่บไหมให้อันใดที่หนึ่ง
ให้ให้กุ้งอยู่
กุ้งเงินบ่
อืม
ห่วย
อืม
อันนี้แห้งป่าคุณด้วยแห้งมีเนื้อคุณด้วยเนี่ย
อืม
อืมกุ้งมันบ่ปานไหนดิพี่มันปากปากได้ไอ้ อืม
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 ลองมึงดู
อืม
อืม
อู้แนวมักบอดเด้อบอดว่า
เพื่อ
เดี๋ยวบอสสุดยอดอยู่บ่ แก้มบักแตง
แซ่บได้มั้ง
อืม
เดี๋ยวเลยเดี๋ยววัน
อืม
คือกันบ่ไอ้กับก้อยกุ้งกับพี่
ไอ้ว่าไอ้เห็นลาบก้อยปลาซิวอยู่
ให้ก้อยก้อยกุ้งเงินบ่
อืม
อืม
แต่เอกว่าคือแหกหน้ากูแล้ว
เออแต่ว่าบอสให้ให้ให้อันใดบอส
อืม
ให้อันใด
บ่มีแล้ว
โอ้บ่มี
อืม
อืม
มึงเงาไห้ท่าน อืม โอ้โหสิบันย้ายยังไงนะ
เออแซ่บอ่ะ
อืม
เอา
อะ สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูอหย่างแบบเชงเชงลองว่ามาเบิ่งอีกคือเก่านั่นแหละครับสำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์หาหม่องสูตรยอดมื้อน่ะบัด
ว้าย
เดี๋ยวมื้ออื่นนั่น สิพาพี่น้อง ไปยามแม่บอสอืมพาบอสไปยามบ้าน
โอ้ยามบ้านบอส อืม
อ่ะบอสสุดยอดมื้อน่ะ
จุจอเจอไปคนเดียว
เออ
อืมเอ้ยเฮ็ดเป็นถ้วยไปเลยเนาะ
ยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
เออ
สุดยอดแบบต้องบอกไปกันเลยเดี๋ยว
โอ้ ว่ามันมันเอิ้นหยังคือพี่อั่นใบน้อยเนาะ
อืม
อ่ะสุดยอดอีหลีพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปเนาะต้องการขอโทษขออภัยพี่น้องสำหรับที่บ่กินดิบอันนี้กินให้เบิ่ง ว่า
กินได้
มันกินได้
อืม
แต่ว่า
เราบ่แนะนำ
บ่แนะนำให้เอาไปเฮ็ดสุกดีกว่าครับอันนี้
ผู้ใดมากกว่ากัน
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นพากินน้อยเนาะ
นั่น